สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงายบูพยามันจะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนูสามารถดูคําพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคําพยากรณ์ในช่วงของ ครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนตุลาคม2568นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากากดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ติดตามเป็นกำลังใจกับช่องบูพยาด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำม,มากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user บูพยานนะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีธนูและขนาธนูเขารู้สึกยังไงหลับแตกพลังงานด้านบวกเลยนะครับไพ่ใบแรกนะครับเป็นไพ่เดอะเมจิช e n นตามด้วยเป็นไพ่เดอะ u ันเเหรียญแล้วก็เป็นไพ่เดทใบสุดท้ายนะครับเด็กถือ มทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีธนูลักนณาธนูจะเป็นยังไงกันบ้างชาวธนูลักนณาธนูตอนนี้ดาวประจําตัวของคุณเนี่ยเดินโคจรนะครับไปอยู่นําหน้าลักนณาแล้วเนาะได้ตําแหน่งไม่ใช่สิตกในภพเลนมรณะแล้วนะครับได้ตําแหน่งเป็นมหาอุดอยู่ในเลนมรณะมันก็อาจจะต้องระมัดระวังในสองส่วนส่วนแรกเลยคือ สุขภาพอนามัยของตัวคุณเองข้อที่2คือระมัดระวังในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบางสิง่งบางอย่างบางครั้งเราอาจจะได้ดีในถิน่นแดนไกลนะครับหรือเราอาจจะได้มรดกพสกสกลต่างๆที่ดีนะครับก็ได้เช่นกันเนาะแต่ในเรื่องของความสัมพันธ์ ชาวธนูและคนาธนูดาวพุธเนี่ยโคจรอ,อยู่ในเลือนลาภะถือว่าเป็นตำแหน่งโชคลาภความรู้สึกความรักความสัมพันธ์ที่ดีแต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของคําพูดนิดหนึ่งเพราะว่าดาวพุธเนี่ยคือดาวกุ้งคุณโคจรร่วมกลุมกับดาวอังคารพุธกังคารเนี่ยเป็นลักษณะของการวิวาทะกันในเรื่องของคําพูด คําจาสิ่งต่างๆเหล่านี้อาจจะเป็นปัญหาให้ชาวราศีธนูและขนาธนูอาจจะมีช่องว่างมีประเด็นของความรักความสัมพันธ์ได้อันนี้ต้องค่อยๆปรับ เปลี่ยนแปลงจากไพ่เดอะเมจิเชียนนะครับความรักความสัมพันธ์อาจจะยังมีโอกาสของการเติบโตการพัฒน,นาการเริ่มต้นบางคนอาจจะจบความสัมพันธ์ไปแล้วนะครับก่อนที่จะมาฟังไพ่เนี่ยบางคนอาจจะจบไปแล้วหรือบางคนอาจจะยังอยู่ก็ได้แต่ว่าความสัมพันธ์นั้นอาจจะมีเกณฑ์ของการเริ่มต้นใหม่มีการพัฒน,นาการเติบโตความชัดเจนได้ดีขึ้นเด็กถือไม้เราอาจจะยังมี้เขาอาจจะยังมีแพชชั่นความรักความสัมพันธน์กับเราบ้างนะครับไม่มากก็หน่อยเนาะก็ยังคงมีโอกาส โอกาสของการเติบโตการพัฒนาหรือการเรียนรู้ระหว่างกันและกันได้อย่างดีอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่าเด็กถือไม้กับไพ่เดอะสันคือเป็นไพ่ของการเริ่มต้นทั้งคู่แสดงว่าโอกาสของการเริ่มต้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างสดใสและยิ่งมีไพ่เดทมาเนี่ยแปลว่ามันจะต้องจบบางอย่างก่อนแล้วเริ่มต้นบางอย่างได้ดีขึ้นมันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงจาก7 of v i นอหรือว่า7เหรียญน,นั่นเอง เจ็ดเหรียญเนี่ยเป็นการอดทนกับการที่จะต้องฟันฝ่าอุปสรรครละปัญหาไปสุดท้ายปลายทางของคุณมันจะมีโอกาสของความสําเร็จเกิดขึ้นมีโอกาสที่จะมีความรักความสุขความสมหวังในสิ่งที่เขาอาจจะกลับมาเห็นคุณค่าของความรู้สึกของคุณที่ดีขึ้นทีนี้เรามาดูกันต่อสำหรับชาวราศีธนูรัคนาธนูเขารู้สึกยังไงสำหรับชาวราศีธนูกันต่อนะครับ ไพ่ที่ได้แถวล่างนะครับ2ไม้9ถ้วยโอ้ไพ่แบนี้6ถ้วยนะครับอิทธิพลไพ่ลองสุดท้าย10ถ้วยแล้วก็ดมูลอิทธิพลใต้สำหรับ8เหรียญเขาค่อนข้างดูมีพลังงานของการจริงจังกับความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะอยู่นะและอาจจะดูนิ่งดูเงียบไปสักระยะหนึงสุดท้ายเขาก็อาจจะกลับมานะครับ สารสัมพันธ์ต่อคุณทําให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ดีขึ้นจากก้าถ้วยเนี่ยมันหมายความว่าเขาอาจจะได้ฮิลลิ่งความรู้สึกของตัวเองได้แล้วนะครับปรับและเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างยุติบางสิ่งบางอย่างไปแล้วทําให้ความสัมพันธ์นั้นมันดูแบบ ได้กันกรองได้ตกผลึกได้คิดได้ตัดสินใจจาก9ก้าถ้วยใครที่อยู่ด้วยกันเขาจะเงียบไปหายไปสักระยะหนึ่งแต่ใครที่จบปัญหากับความสัมพันธ์ไปแล้วหรือเลิกกันไปแล้วหรือมูฟออนไปแล้วนะครับจากไพ่เดทเนี่ยแล้วกําลังรอคอยมันกําลังจะมีเกณฑ์ของการเริ่มต้นเพราะว่า9ก้าถ้วยเนี่ยมันทําให้เขาได้แบบ พิคอพิจารณาอะไรหลายอย่างหลังจากที่เขาได้วิตกกังวลกับความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่ผ่านมาแล้วเขาได้เรียงลําดับเหตุการณ์แล้วก็ คลายความรู้สึกในสิ่งต่างๆจริงๆเขาอาจจะยังส่องคุณอยู่ตลอดเวลาก็ได้นะครับทำให้เขาอาจจะอยากกลับมากับความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะสำหรับใครที่จบความสัมพันธ์ไปแล้วทําให้ความสัมพันธ์อาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการกลับมาได้สุดท้ายความรักความสุขความสมหวังจะเต็มที่เต็มสิบไปด้วยความรู้สึกที่มีความชื่นมืนเห็นไหมครับ9ถ้วยมาพร้อมกับ6ถ้วยและสุดท้ายก็กลายเป็น10ถ้วย9ถ้วยคือ การที่เขาได้คิดได้ทบทวนได้รักตัวเองมากเพียงพอมันทําให้เขามีความรู้สึกกล้าที่จะ,ะเผชิญหน้ากับความจริงได้มากขึ้นเพราะหลังจากที่เขากับเราอาจจะมีประเด็นมีปัญหาหรือมีการจบหรือมีการ move on กันไปในอดีตมันมีสัญญาณบางสิ่งบางอย่างที่เขาอาจจะยังไม่ตกกังวลในช่วงแรกนะเขาก็ยังส่องคุณอยู่ตลอดเวลานะครับอาจจะติดต่อบ้างเงียบๆหายหายไปบ้างหรือไม่ติดต่อเลยก็อาจจะเป็นไปได้แต่ในท้ายที่สุดแล้วอะ ความสัมพันธ์มันก็อาจจะยังมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีตรงที่เขาได้คิดได้ปรงตก ดีขึ้นทําให้เขาอาจจะอยากกลับมานะครับกับความสัมพันธ์จาก6ถ้วยหรือใครที่โสดก็อาจจะมีคนเข้าหาตัวคุณได้นะครับมีคนมาจีบมาชอบมาออกตัวแรงกับเราได้เช่นกันสุดท้ายความรักความสัมพันธ์ก็จะได้1ิบถ้วยนะครับเพราะว่าความสุขความสมหวังในท้ายที่สุดมันก็ยังมีโอกาสที่จะมีความสําเร็จในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีแต่ให้ระมัดระวังเรื่องของคําพูดถ้าเราระง,งับคําพูดหรือพยายามทำหนอมน้ําใจคิดก่อนพูดอาจจะทําให ทุกสิ่งทุกอย่างยังโอเคดีเพราะว่าดาวคู่อยู่ในภพเรือนลาภะนะครับมันแปลว่าความรักความสัมพันธ์ยังมีโอกาสดีๆหรือมีโชคลาภกับความสัมพันธ์ที่ดีถ้ารู้จักที่จะเปลี่ยนจากความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของการมีปากมีเสียงกันเนี่ยถ้าเราระง,งับได้สุดท้ายอะ่ะมันก็ทําให้ความสัมพันธ์ดูดีขึ้นดูมีออรา่าดูมีเสน่ห์ได้ดีขึ้นแล้วทําให้ความรักนั้นกลับมามีความเจริ เิดจลัดได้มากขึ้นนะครับจากไพ่เดอะซันคือการเริ่มต้นเมจิช i ชนคือการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงจะนำมาซึ่งการเริ่มต้นใหม่ที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะนำมาซึ่งความรู้สึกที่ทำให้เขาเปิดใจแล้วก็อาจจะ เดินเข้าหาตัวคุณได้ดีขึ้นมันอยู่ที่ว่าตัวคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่าไม่ได้แปลว่าทุกคนจะมีสุขและสมหวังในสิ่งที่ไพ่บอกนะครับไพ่เป็นเพียงไกด์ไลน์มันอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลเลยนะครับแต่ถ้าเกิดให้ดูลนะักษณะของภาพรวมแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่เขาจะเริ่มต้นกับความรู้สึกและความสัมพันธ์กลับมาโฟกัสกับเราได้ดีขึ้นหันกลับมามีความรู้สึกดีๆกับเรามากขึ้นมันอาจจะมีปัญหามีความทุกข์มีความยากลําบากอยู่ ในเรื่องของความรู้สึกก็ได้ในสับบางคนแต่โดยภาพรวมแล้วยังไงมันก็มีการเริ่มต้นมันก็มีการพัฒนามีการเติบโตมีการปรับรูปแบบในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีมันขึ้นอยู่กับว่าตัวเราเองกับเขาเนี่ยพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆห,หรือเปล่าถ้าทําได้มันก็น่าจะไปต่อได้นะครับเราก็สามารถที่จะพัฒนาและเติบโตต่อเนื่องไปต่อกับความรู้สึก แต่เงื่อนไขมันก็จะมีหนึ่งข้อคือบางครั้งเนี่ยความรักความสัมพันธ์มันต้องให้เวลานะครับให้เวลากันและกันเหมือนปลูกพืชอะ่ะคุณปลูกมะม่วงวันเนี้ยคุณไม่มีทางได้กินมันไม่ไม่มีทางได้กินผลของมะม่วงวันพรุ่งนี้แน่ถูกไหมมันต้องใช้เวลาในการรดน้ำพรวนดินเติบโตพัฒนาเป็นปีกว่าจะได้มะม่วงกินนะครับมันก็เป็นแบบนั้นเน่ยเหมือนความสัมพันธ์น่ะคุณทําวันเนี้ยคุณจะให้พรุ่งเนี้มันเกิด ผลลัพธ์ที่ดีเลยอ่ะมันก็พอเป็นไปได้แต่มันไม่ยั่งยืนมันไม่ถาวรมันไม่สถาพรถูกไหมครับมันก็ต้องให้เวลานะมันถึงจะแบบเติบโตอย่างลากและลึกลงไปเพราะถ้าเกิดมันยังหลังถ้าเกิดมันยังอย่างลากลงไปไม่ลึกพอมันก็เหมือนความรักความสัมพันธ์มันก็มีโอกาสที่จะสั่นคลอนหรือมีโอกาสที่จะมีความไม่เข้าใจกันระแวงกันวิตกกังวลกันแล้วสุดท้ายมันก็ ล้มหาย,ายตายจากไปมันก็เป็นมรรจักแบบนั้นแหละเพราะมันยังไม่สมบูรณ์พอเพราะเรารีบเราเร่งเกินไปถูกไหมครับอ่าประมาณนั้นอันนี้พอที่จะเห็นภาพเนาะสำหรับชาวธนูนะครับโอเคทั้งหมดเนี้ยมันเป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะครับอาจจะยังไม่ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บคุคคลโปรดใช้วิจารณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบม่นยําเป็นคำารรมคุณรบกวนดูดวงส่วนตัวอัดไลน์ได้ที่บูพยาฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตามกด support กับช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณค่ะ